ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิทานอีสานนิทานเรื่องนี้เขียนขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้องหนีผัวไปนอนหน้าในหมู่บ้านแห่งนี้มีผัวเมียคูหนึ่ง ซือว่าค่ำผ่านกับแสงจันทร์ทั้งสองคนแต่งงานกันมาหลายปีแต่ว่าบ่ได้ลูกน้ำกันจะคนกับโมหูขคือกันว่ามันเป็นยอนหยังย่งามไดล่ะเทาเฮาสิได้ลูกคือทยบ้านเขาบาจา่จักแล้วบ่แมนเจ้าเป็นหมันตีบ่ไปหาตรวจเบิ่งแน่ห่วยตะูลขค,คอยมันบ่นมีผู้ใดเป็นหมันนะว่าแมนเจ้าตีเป็นหมันอย่ามาหาว่าคอยเด้อเจ้าของขี่ไล่เองกับบ่ว่าการบ้านกเ็เฮ็ดบ่ได้ ข้าตาเมาพอท่านไหนว่าหยังซำคอยก็แค่คืดว่าซืือเว้าหล้วก็ไปหาเป็กเจ้าโบก่อนนั่นบอกว่าท่านขาดคำนิสัยส่วนโตของคำผันก็คือมักกินเหล่าเข้าหามูพวกเบียกงานของเจ้าของบ่คอยอยากเฮ็ดแต่ทมีหมูมาเ,เอินให้ไปซอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ขอแค่มีเหล้า ค้าผานกับเฝ้าไปท่านที่เอามาบาดข้อจักเปกแนะ่เปกสามสิบเด้ออ้อเมื่อนี่เอาเปกใหญ่เลยบุรุงผานแม่นแล้วเปกหน่อยมันหมดถึงพญาิเอามาไ,ไวเออ้เออเออถาจะเข้าเดี๋ยวขอไปลิ้นให้จัดมาอย่าให้ทาดน บาดข้อขนาดไข้แน่ละบาดนี่เส้นไว้ก่อนเด้อมืเอ,อื่นสิหามาจายจพ่อข้าได้ยินจังสั่นกับปากบอ่ออกได้แต่ยืนซายหัวตอนคำผานยางหนีไปเส้นเบิดปตี มาแต่ใส่เนาะเอามาตะลานค่ะโตสิไปใส่ท้องไข่เสียเอาแนวกินไปให้อีพออยู่นะ้าได้ยังหลับไปให้เล่าแกงปลากระกป๋องใส่เส้นครับเอาห่วยเปล่าเอาไปให้เลากินเด้อเดี๋ยวเส้นมันสิอืดก่อนครับเอาขอยไปก่อนไปหาเห็ดงานพ่อให้มีแนวแก่ก่อนนะ้า จะกินเข่าเที่ยงละยังพอข่อยเอาแนวกินมาใหาย้ย่งย่งได้ยังมาละ่ะค่อยแกงปลากระกป๋องใส่เส้นครับพอเออเอาใส่ถ้วยมาเลยกำลังหิวพอดีครับพอแต่ข่อยบอก,กินน้ำเดอ้อขอยกินมาละ่ะเออเออพอกินผู้เดียวก็ได้ในตอนแรง คําผ่านกลับมาเฮื่อนด้วยความเมาเพราะว่าไปเหตุงานซอยโมโม่กะเลี่ยงเหล่ายาปลาปิ่งเป็นยางดีผู้เป็นเมียเห็นผัวเมามากสมือกะอดจมไห้บ่ได้ก็เลยมีปากเสียงกันเม,มาไม่อีกแล้วเนาะเมากะสิเป็นยางเดียวนี่มันผิดไัยอยู่บ่อยังมาหาเรื่องเด้เงินค้าบว่าจักเก็บจักหาหาได้ก็เอาไปซื้อเหลากินเบิดย่ามไดมันสิมีคือโมูเขาย่าสิเมายาสิจมหลายนะไปไป สิไป็ส่กลับไปไปกลับไปตัวผัวแนวหนีกูไปยูน้ำดอกเออไปโรดเปล่าไปต่างคนต่างบอยอมสุดไทยแสงจันท์ผูเป็นเมียก็ได้เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าหนีจากเฮื่อนไปนอนอยู่หน้าแสงจันท์มหอดเถียงหน้ากระดังไฟไว้ขางเถียงพ่อให้ได้แสงสว่าง ราะว่าตอนนี้ใกล้สิมืดแล้วย่อนคว่มใจหายก็เลยลืมเอาไฟฉายมานํําใครอยู่ตี้ได้มามา่ามาไววต้มกินอยู่เวลาประมาณสามทุ่มแสงจันทร์กำลังสินอนเสือบไปก็มีเสียงเว้าขึ้นมาวา่ามานอนหน้าคนเดียวบ่ พ่อได้ยินจังสัน่นย้อนความย่านกระขนขิ้งลุกท่านที่แต่กระทําใจดีสู่ลุกขึ้นมาแนมเบิงหาลังเคือสิแมนคนมหาไตหาซองเอียงมานอนหน้าผู้เดียวบ่ย่านบอกย่านอยู่เจ้าเป็นผีหรือเป็นคนอย่ามาหลอกคอยเดอ้อ เฮาบได้มาหลอกเฮ้ามาเหล่นน้ำซื้อห้วยเจ้าเป็นผีบ่แม่นแล้วเฮ้าเป็นผีเฝ้าเทียงหน้าหน่อยหลังนี่มาตัางแต่รุน่นดนโอ้ยเจ้าอย่าหลอกคอยเด้อเออเฮ้าบอหลอกดอกเดี๋ยวเฮ้าเสียโตเห็นเฮาเด้อโตบ่ต้องยานผีเบาแล้วกับปรากฏโตออกมาให้แสงจันทร์ได้เห็น เจ้าเป็นผีอิลีบอกคือบ่เป็นตายานขึ้นในหนังเฮาบ่ได้เฮ็ดให้เป็นตายานหรือว่าโตอยากเห็นแบบเป็นตายานบอกบอบเอาแบบนี้ล่ละดีแล้วเป็นจังไดคือได้มานอนหน้าผู้เดียวคอยพิษก,กันกับผัวก็เลยหนีมานี่พิษกันเรื่องอยั้งละ่ะบอมีเรื่องอยั้งดอกคอยสร้างมันกินตะเราโอ้เป็นจังสั่นบอก ธรรมาดาละผู้ชายมันก็กินแน่เล็กน้อยผัวข่อยมันกินหลายนันตีอยากให้ผัวเศร้ากินเหล่าบอก็อยากให้มันเศร้าละเนาะบอกหลายเทื่อมันก็คือเกา่าเอาจังสิเดี๋ยวเฮาที่ใส่เวทมนต์ผีเฮ็ดให้ผัวโตเศร้ากินเหล่าแบบท้าวอนเมื่ออื่นเศร้าโตกลับเมื่อเฮือนมันสิเป็นคนไม่ทันที่คือดีแท้ขอบคุณเจ้าหลายหลายเดอ้อคุณผี บอเป็นหยังถือเป็นการตอบแทนที่เฮาได้พักอาศัยอยู่เถียงหน่อยหลังนี่ที่พวกโตเป็นคนเห็ดไว้นอนซะเฮาไปก่อนเดอ้อจ้าขอบคุณหลายหลาย ตือนเศร้าขึ้นมาก็คิดพ่อเรื่องทีว้ากับผีเมื่อคืนนี่ว่าสิเห็ุให้ผัวของโตเศร้ากินเหล่าแบบถาวนใจนึงก็เสื้ออีกใจนึงกับบเสือแต่ถา้าบ่กลับไปเบิงก็สิบ่หูว่าสิเป็นคือผีบอกบอจังได้เฝ้ายังกลับเมื่อเฮือนยังไม่ได้ข้านึงกับมาพอกันกับผัว เจ้าสิไปสายเถาคอยมานั hai, si. ่มเจ้าเมื่อเฮือนเนอะคอยสัญญาต่อจากนี้ไปคอยสิบกินบม่ลืมเหล่าอีกแล้วเจ้าสบายใจได้เลยแสงจันทร์ได้ยินจังสั่นกระดีใจยางแห้งพอสิ่งที่ผีเว้าวมาขึ้นมันกลายเป็นความจริงแล้วเจ้าเศร้าเราได้คอยกระดีใจหลายปะเมื่อเฮือนคอยกำลังสิเมื่อพอดี หลายมือต่อมาเอาคำผันพ่นเศร้ากินเราแล้วได้หมอโอ้แม่นิลีบอกแมนตอนนี้เราเป็นคนใหม่แล้วไปหาเหตุงานรับจ้างเหล้ายาบอแตบอต้องน้ำโมเลยแบบนี้เมียเล่าคือสิดีใจคักนอเซียวกับบ่วาแล้วเออเขาสงสัยว่าเราเหตุจังไรคือเลิกเราได้ไหนยินเมียเล่าวาผีใส่เวทมนต์เหตุให้เล่าเลิกเราได้ แบบนี้ก็มีบ่กกมีตัวเราจังเศร้าใดขั้นจังหูรายละเอียดโตก็ไปถามเมียเราเบิงบ่ไปดอกเพันเศร้าใดก็ดีใจน้ำพินแล้วสำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนาะครับพี่น้องถ้าถึกใจก็ซอยกดไหลกดแช่ กดติดตามช่องไว้น้ำเด้อครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้น้ำเด้อขอบคุณหลายๆครับแล้วพอกันไม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ